ถูก
สวัสดีครับ วันนี้มาเจอคุณลุง
ฮะ
มาเจอลุงอยู่ร้านทรัพย์ไพบูลย์นะครับ เอาลุงมาแล้วทำไมได้มาจอดตรงเนี้ย
เขาก็มาดูรถ <laughs> มันสวยดี
มาดูรถเกี่ยวเหรอ
คิดอยากได้ เนี่ยผมซื้อมา
เอาวันนี้ผมว่าจะมารีวิวอัปเดตอีกรอบ
อ่าฮะ
พอดีลุงบอกจะมาจอดดูรถ แล้วทำไมไม่ดูก่อน
ไม่ดูหรอกตังเลย
ไม่ดูหรอก เออ ดูเดี๋ยวอยากได้อีก
เนี่ยของผมมันแตกตัวนี้มันแตก เนี่ยหน้าแป้นตัวนี้มันแตก นี่ผมมาซื้อใหม่
อันนี้แตก
ครับ
แล้วได้เอาตัวอย่างมาไหม
ไม่แต่แค่ถ่ายรูปมาผมตัดช่วงนี้มาถ่ายรูป
อันนี้ยกลูกใหม่เลยเหรอ
ครับ พอดีมีลูกเขาให้ลูกมาเลยราคาไม่แพง
อ๋อ
สามพันกว่าบาท
อันนี้นะสามพัน
ครับ
ทั้งชุดนี่เลยเหรอ
อ่า
อันนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่
ไอ้สองอันนู้นด้วย
เออเขาแถมมา
ของอะไรเก้าห้าเนาะ
ของเก้าห้า
โอ้สามพันกว่า
ถูกไหม
ไม่รู้แล้วไม่เคยเล่นเนาะ
ไม่กันเลย
แล้วไอ้ราวอันนี้ล่ะ
นะ
นี่ก็ไปใส่ตัวเก่าใช่ไหม
ใช้ตัวเก่าอยู่ที่บ้าน
อืม ใส่ได้เนาะ
ได้ครับ
ก็ลุงว่าถูกก็ถูกแล้วเนาะ ถ้าซื้อศูนย์กี่บาทล่ะ
เออ ประมาณนั้นเป็นหมื่นอะแต่แค่แค่ตัวเดียวเนี้ยส่วนนี้นะ
เป็นหมื่น อืม
ลาวมา
แล้วนี้เราไปก็ยกลูกนี้ใส่เลยเนาะ
อืม ครับ
ถอดแค่ราวมาใส่ อ๋อ แล้วทำไมรู้ว่าที่นี่มี
เพราะว่าไปเอาประจำ
ไปเอาประจำ
เขาตัดรถอ่ะ
แล้วทำไมไม่ไปดูที่สาขาใหญ่
สาขาใหญ่มันไกล
ไกล
ขี้เกียจอ้อม
อันนี้ลุงมาจากปทุมรัฐร้อยเอ็ดเนาะ
ในเมือง ครับ
วิ่งไปดูที่จาจื้อ
ไม่สา
ร้านจาจื้อบุรีรัมย์สาขารัตนบุรี
ใช่ ใช่ครับ
ลุงบอกว่าถ้าไปที่บุรีรัมย์มันไกล
อืม
ไม่ไกลหรอก
ไม่ไกลแต่มันขี้เกียจเข้าในเมือง
ขี้เกียจไปในเมือง
<laughs> ต้องผ่านบุรีรัมย์ไปอ่ะสิบห้ากิโล
แสดงว่าลุงมาที่นี่บ่อยใช่ไหม
ครับมาบ่อย
มาซื้อบ่อย
อืม
ก็เลยรู้ว่ามีอันนี้
ครับ
ได้อย่างเดียวป่ะ
ครับแค่นั้นละ
ครับผม อ๋อ จะเดินทางกลับแล้ว
อ่า
โอเค
เดี๋ยวจะมา ดูรถใหญ่
เดี๋ยวจะมาจัดคันใหญ่อยู่ โอ้โห ลุงสุดยอดเลย มีงานเกี่ยวไหมครับไป
มีอยู่ครับจะเกี่ยวเกี่ยวข้าวนาปรังครับเก็บไว้เกี่ยวข้าวนาปรังครับ
เกี่ยวนาปรังเหรอ อืม กี่ไร่
ไม่เยอะหรอก นิดหน่อย
โอเค เดินทางปลอดภัยครับ
ขอบคุณครับ
จะแชะตึมเลย คุณลุงชื่ออะไร ลืม ลุงชื่ออะไรครับ ลุงชื่ออะไรนะ
ชื่อสมบัติ
สมบัติ
ครับสมบัติเดชบำรุง
รถเกี่ยวกี่คัน
เกี่ยวกันเดียว
คันเดียว
เล่นหลายกันไม่ได้
เทเลอร์ล่ะ ลากเอางี้เหรอ
เรื่อยลากเอาใช้รถตัวนี้ลากเอา
อ๋อ โอเค เดินทางปลอดภัย
ครับผม
ลุงสมบัติ ลุงสมบัติจากปทุมรัฐ อ่ะ ไปแล้วครับ โอเค มาคนเดียวเลยนะ เดินทางปลอดภัยครับลุง เดี๋ยวเจอกันใหม่